การประกวดต่างๆ ภาพมันสวยงามจริงจากคนที่ดูภายนอก แต่จากคนที่ประกวดมันไม่ได้สวยงามอย่างที่คิด มันเป็นประสบการณ์ที่ดี และเจสซี่เรียนรู้เยอะมากๆจากประสบการณ์นี้ แต่ถ้าบอกว่ามันสวยงามเหมือนกันที่เราสวยบนเวทีมันไม่ใช่ ดังนั้นเลยมองว่าเสียงของคนภายนอกทั้งสิ่งดีและไม่ดีรับรู้ แต่แค่จบที่รับรู้ไม่เอามาใส่ใจ และในตอนนี้ที่ร่างกายยังไม่ได้ดีและเคยหลังหักมาแล้ว ขอยังไม่แลก แต่ไม่ได้แปลว่าในอนาคตเราจะไม่ทำอะไรเลย เจสซี่เข้าใจว่าการที่เราให้คือสิ่งที่ดี เช่นเราได้มงกุฎ we do good for other people หรือว่าคนรอบข้างเราคงภูมิใจในตัวเรา แต่นั่นไม่ใช่สูงสุดของเจสซี่ มันเป็นสิ่งที่เจสซี่คงจะภูมิใจในวันหนึ่งถ้าเราได้รับอันนั้นมา ภูมิใจมากๆ ภูมิใจให้ประเทศ เพราะเราเป็นตัวแทน แต่มันไม่ได้แปลว่า you สำเร็จในชีวิตนี้